อุ๊ยอิงฟ้ามาว่ะ เฮียเบิ้มมาเสี่ยเบิ้มมาแล้วหนึ่งบอกคิดถึงจุง เสี่ยเบิ้มยังไง แล้วและเชื่อปะตั้งแต่วันนั้นที่เจอน้องนะ กลับมากูตามไอจีทุกคนเลยกูตามไอจีทุกคนแล้วเหมือนโดนตกเข้าไปอ่ะ ทุกคืนจะต้องมาดู TikTok เสี่ยเบิ้มกับซ้อมมน อยากดวลกับแม่ซักแมทวะอิงฟ้าบอก <laughs> เสีย ยังไงอ่ะก็ได้จัดมา <laughs> นี่กูจำได้เลยท่าเขาจัดมายังไงเอาไปเท่าไหร่ค่ามาม่าเท่าไหร่ ไม่ต้องทอนสาว <laughs> กูจำได้เลย <laughs> กูติดมากติดมากติดเสี่ยเบิ้มกับซ้อมมนมาก แล้วยังไง เดี๋ยวทำห้องเล่าเสร็จก่อนเจอกันเสีย <laughs> เฮียนะ
แล้วแสงสว่างทำอะไรเขาไม่ได้
โอ้ว่ะวันนั้นเขามาท่าช้างแสงสว่างทำอะไรเขาไม่ได้เลย
เขาไม่ได้กิน
เขาไม่ได้กินหรอ
เขาไม่ได้กิน
ถ้าวันนั้นกูอยู่ด้วย ก็คือ
ไป
ปีนเสา เสียยืนเต้นเด้อเด้อกูปีนเสาแล้วจ้ะ เอ้ยเสี่ยเบิ้มของ ของพี่จ๊ะนะคะแล้วก็ซ้อมมนด้วยน่ารักมากคือมิสแกนมีสิบเอ็ดคนมีพี่จ๊ะด้วยวะมาซะ เสีย เสียทำงี้เสีย ติดมากเนาะติดแบบติดไปเลยอ่ะติดจริงๆตามทุกคนกลับมาวันนั้นคือตามหมดแล้วไม่ได้ตามไอ้คนนั้นคนเดียวใครวะคือเราอะ คือเราตามเยอะไงเยอะนะเป็นสิบคนใช่ป่ะประมาณตามไปแล้วเก้าแล้วคิดว่าครบแล้วอยากไปบ้านพี่จ้าวะอิงฟ้าบอกได้เสียเดี๋ยวทำห้องเราสามเดือนเข้าเวลาสามเดือนเจอกันหน่อย นี่บันไดวนนี้วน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 ไม่ต้องเดินลูดลงเสีย <laughs> เขาเอาจริงๆนะเขาเม้นเหมือนเขาไม่มีงานนะแต่เขาไม่ได้นอนนะ เขาไม่นอนนะเสี่ยเบิ้มอะ ไม่นอน
แล้วรู้ว่าคอนเสิร์ตอ่ะ ต่างคนต่างไม่มีคิวซ้อมนะ
ไม่มี
กันเล่นกันสุดๆเลย
และถามว่ามีสาระไหม
ไม่มี
ไม่ <laughs> เออเจอหน่อยเสี่ยไปไปหาเวลาพักผ่อนไปนอนก่อน